สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดื่มกาแฟนะครับ และแน่นอนนี่คือรายการตาโหล Review อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในย่านสวนศรีเมืองจังหวัดระยองนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ตรงบริเวณรอบคูสวนศรีเมืองนะครับ เป็นร้านกาแฟ Cafe and Bistro นะครับอ๋อชื่อร้านว่า BRAUN นะครับ B R A U N อ่านว่า BRAUN Cafe and Bistro นะครับ ไปดูบรรยากาศการร้านก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็น่าจะมีที่นั่งพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนี่ BRAUN ร้านนะครับอ่า
ไม่อะไรอ่ะ ครัวซองโลก็น่ากินว่ะลองไหม
ลองครัวซองโลฟ
อ่ะอยู่ปะ เนาะแบ่งกัน
อ่าใช่
เอาน้ำอะไรปะนั่งข้างนอกได้
น้ำเอา
เอาครัวซองโลฟค่ะค่ะ
ครับ กาแฟเป็นอเมริกาโน่เย็นครับ ไม่หวานเลยครับ ชื่อร้านว่า BRAUN เหรอครับ เป็นภาษาอะไร
เยอรมันนะคะ
อ๋อ แปลว่าอะไรครับ
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลอ๋อ
คือจะสั่งน้ำแล้วใช่ปะ
สั่งอเมริกาโน่ไป
มีน้ำเอา
นี่ก็มีครัวซอง butter นะครับ
เอาชาไทยเย็นหวานน้อยค่ะ
แล้วก็จะมีขนมอื่นๆ ช็อกโกแลตครัวซอง ครัวซอง loaf อัลมอนด์
ที่ร้านหวานน้อยอยู่แล้วใช่ไหมเอาหวานปกติ
ก็มีพวกชีสเค้ก
แล้วก็เดี๋ยวเอาแครอท
เค้กส้ม
แครอทเค้กกลับบ้านกลัวหมด
อ๋อมีเค้กแครอทด้วย
ใช่
แครอทครีมชีส
ได้ค่ะ
นี่เป็นรายการเครื่องดื่ม
ค่ะสแกน ถ่ายรูปแป๊บ
มาแล้ว นี่
ได้มาแล้วร้านใกล้มากเลยจริงๆมาวนมาแวบตอนกลางวันยังได้เลยอ่ะนึกว่าอยู่อยู่ในนู้น
มา นี่ฮะ เราได้มาลองร้านบราวน์แล้ว
นี่น้องเขาบอกหวานน้อยแล้ว
อันนี้อะไร
ให้ยืมถ่ายชาไทย
ชา ชาไทย แล้วก็
อันนี้ครัวซองโล
อเมริกาโน่เย็นนะครับ แล้วก็โลฟ
โลครัวซอง
โลฟครัวซอง นี่ เดี๋ยวลอง ลองอเมริกาโน่เย็นก่อน ก็จะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นร้านจริงๆก็มีที่ข้างในแหละ แต่ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ เขาก็เปิดร้านข้างนอก เป็นสวนหน้าบ้านของเขาเอง น่าจะเป็นร้านที่อยู่หน้าบ้านของเขานะครับ ก็จัดสวนสวยงามดีนะครับ แล้วก็มี อ่า ร่มเงาให้นั่งนะครับ แล้วก็จะมีรถผ่านอยู่ริมถนนครับ
สวยจังเลย
วันนี้ก็ลองเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ แบบไม่หวาน เพื่อ test ความเป็นกาแฟของแต่ละร้านนะครับ อืม
ของพี่เต้ยมีแก้วคำทูอยู่ด้วย
อ้าวเหรอ คำทูก็มาถึงนี่ เขาอาจจะไปลองหลายร้าน
<laughs>
อืม ตัวกาแฟก็เป็นออกไปทางคั่วกลางกลางกลางไปทางเข้มนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ผมกินกาแฟคั่วอ่อนซะบ่อยนะครับ ก็พอมากินคั่วกลางคั่วทางเข้มเนี่ย ก็จะออกมีความขมหน่อย อืม แต่ถามว่าถึงขนาดกินไม่ได้ไหมก็ไม่ใช่นะครับ ถือว่าดีนะ ร้านนี้ถือว่ากาแฟโอเค เมื่อกี้ราคากี่บาท อเมริกาโน่ ห้าสิบบาทไหม
เออคุณกินแซ่ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ อเมริกาโน่เย็น ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้กาแฟก็โอเคใช้ได้นะครับ มีความหอม
หวานอะน้องบอกหวานน้อยแล้วแต่จริงหวานน้อยกว่า
อืม
เห็นไหมชาไทยหอมอยู่
ชาไทยเหรอ
หอมอยู่แต่ก็
ชิมอ่ะ ก็อันนี้เป็นชาไทย
หวาน
บราวน์
ใช่บราวน์
อ่ะ โอ้ หอม เออ หอม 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 เออ แต่หวานอยู่
ใช่ไหมหวานสำหรับเรา
อืม ไม่ คือเรากินไม่หวานไง
ไม่ก็บอกว่าเอาหวานน้อยน้องบอกว่า
ก็น้อยอยู่แล้ว
ของน้องทำหวานน้อยแล้วแต่นี่น้อยกว่า
อ๋อ <chuckles> ไม่ ข้างหลังต้อง <chuckles> ต้องเอาแบบ แบบ
เอาไหมเหรอ
กี่ กี่ กี่มิลลิกรัมอะไรอย่างงี้เลย
แบบขอไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
<chuckles> เออ อะไรอย่างงี้
หวานน้อยยี่สิบห้าขอไม่หอมนะคะ
ใช่ใช่ บางคนก็ก็สั่งเป็นไอ้นี่เลยนะ ถ้าอยากกินหวานน้อยก็จะสั่งเป็นแบบใส่กี่ซีซีอะไรเงี้ย <chuckles> ใส่กี่ปั๊มนะก็ถือว่าดีนะครับ ร้าน ร้านบราวน์ร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆที่ดูมีความตั้งใจทำ แล้วก็
ลง
จัดร้านสวยงาม โรสเป็นไงบ้าง
รสดีค่ะ
โรสดีเหรอ ไหนชิมให้ดูดิ อื้อหือกรอบ
อืม
ได้ยินเสียงกรอบ
กรอบ กรอบกรอบ นี่นี่ถ่ายรูปก่อน
เขาก็มีตัวไซรัปให้จิ้มด้วยนะ นี่
น้ำผึ้งค่ะ
เป็นอะไรน้ำผึ้งเหรอ
ใช่ไหมอ่ะแต่ทำไมดูให้เยอะ ไซรัปอ่ะ
ลองชิมดิลองชิมดิ ไซรัปอะไร
เมเปิลไซรัปป่ะ อืมเป็นไซรัปเมเปิลไซรัป
ไซรัปเหรออ๋อไซรัป maple syrup แล้วกินกินกับครัวซองโรล มาชิมมั่ง
เตยเอามาเลย
แบ่งกันคนละครึ่ง ลองชิมแบบธรรมดาก่อน
คนทองลบเจ็ดสิบบาท
ครัวซองโลฟอันนี้ เจ็ดสิบบาทนะครับ
อันนี้พี่เต้ยกินนะสามห้าบาท
อืม หอมนะ แล้วก็กรอบ กรอบนอก
ใช่
กรอบไม่ก็กรอบนอก กรอบนอก กรอบนอกนุ่มในอยู่นะ อร่อยอยู่นะ ดีอยู่ เหมาะกับการมารับบรรยากาศชิลๆนะฮะแต่ว่า ก็อาจจะร้อนนิดนึงเขามีพัดลมให้อยู่นะ อืมแต่ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ติดห้องแอร์ อย่างเราๆ <laughs> แล้วก็มานั่งชิลๆได้นะครับถ้าช่วงไหนช่วงอากาศดีๆ ก็แวะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับ BRAUN Cafe and Bistro นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ WindCenTzo Official นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไป จัดการกับ เจ้าสิ่งนี้ก่อน เราเจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะไปไหนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
ลองก็ก่อน
<laughs> บาย